ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดินรับภัตตาหารนะครับ ไปพิจารณาฉันในที่อยู่ของตัวเองนะครับกับผมอาตมาภาพรับเสร็จแล้วนะครับครูบาอาจารย์บางส่วนก็รับเสร็จไปแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพไกลๆนะครับ ด้านนี้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ฝั่งนี้เป็นแม่ขาวแม่ชีและญาติโยมนะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อภัตตาหารที่เกิดจากโรงครัวนี่นะครับ เป็นส่วนมากนะครับญาติโยมที่มาจังหันจะได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับนี่สิบห้าวันไปครั้งนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับมอบปัจจัยค่าภัตตาหารนะครับให้แก่พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับไปซื้อของนะครับที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ซื้อมาแล้วก็มาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับจะน้อยจะมากนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็แวะเวียนนะครับมาประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับ บางรูปก็จำพรรษาอยู่ที่นี่เลยนะครับทั้งฝ่ายปริยัติปฏิบัตินะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไปเท่านี้ก่อนเด้อ